แสดงด้วยนะครับผมนะครับ ครับขอบคุณครับ ครับและผมการันศรีวัฒนบุรพานะครับจะทำหน้าที่ดำเนินการเสวนาในวันนี้ครับ ก็คงจะ เป็นประเด็นที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้ก็คือคือเรื่องของการทำ ซี พี อาร์ แล้วการใช้เครื่อง เอ อี ดี นั่นเองนะครับ ท่านแรกที่ผมอยากจะนะครับเรียนถามก็คือท่าน นายแพทย์อนุชาเศรษฐเสถียรนะครับ ท่านเลขาธิการถามต้องถามท่านเลขาธิการก่อนนะครับว่าอะไรที่เป็นเหตุผลหลักนะครับที่ทำให้ทางสพช.แล้วก็ท่านเลขาธิการนะครับส่งเสริมผลักดันให้ที่ต่างๆมีการติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ครับอาจารย์ครับ
ก็เรียน ว่า เราเมื่อกี้ที่พูดต่อนะฮะว่า เวลากู้ชีพออกไปช่วยคน โดยการที่มีคนโทรหนึ่งหกหกเก้าเนี่ย เราก็มีการบันทึกตัวเลขเพราะว่าศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการหนึ่งหกหกเก้าเนี่ยมีจังหวัดละหนึ่งศูนย์เลยอย่างน้อยนะอาจจะมีบางจังหวัดต้องมีสองศูนย์เพราะว่ามีทะเลกั้นอย่างสุราษฎร์เนี่ยนะมีภูเขากั้นอย่างแม่สอดต้องแยกไป เราก็เคยนั่งดูข้อมูลกันว่าตอนเขาโทรกันไปประมาณสักแสนกว่าครั้งเนี่ยก็ยังไม่เห็นภาพบางอย่าง แต่พอเขาเก็บข้อมูลส่งมาให้เราประมาณล้านกว่าครั้งเนี่ย ก็มีประจักษ์พยานให้เห็นนะว่าที่ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้ว่า ตอนแรกก็นึกว่าเป็นรถชนบนถนนนะ ต่อมาถูกตามด่วนเนี่ยกลายเป็นเรื่องหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนอกโรงพยาบาล ในบ้านบ้างในที่สาธารณะบ้างนะฮะ พร้อมกับไปดูตัวเลขของ ทางกรมควบคุมโรคสิ่งที่น่าตกใจก็คือว่ายอดการเสียชีวิตนอกโรงพยาบาลของผู้ป่วย หัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนั้นเนี่ย ตัวเลขกำลังจะแซงพวกรถชนกันเข้าให้นะฮะ ทางสถาบันซึ่งถือว่า ถ้าเอาหนังสือหรือกฎหมายพระราชบัญญัติการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาตินะเราเรียกเล่นๆกันว่าหนังสือเล่มแดงนะ ไม่ต้องอ่านทั้งเล่มนะฮะอ่านหน้าหลังสุดก็พอ จะพบว่าเขาเขียนเลยว่าหน้าที่ของพวกเราคือไปสร้างความพร้อมที่จะรับมือให้กับ หน่วยกู้ชีพ เชียร์ให้ภาคประชาชนเตรียมพร้อมรับมันนะฮะเพราะฉะนั้นปัญหาที่เรา มาทราบกันนะว่าผู้ป่วยเสียชีวิตนอกโรงพยาบาลจากหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันถือเป็นปัญหาสาธารณะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยกระแสเนี่ยเราได้ ต้องขอบคุณอาจารย์ชูศิลป์นะฮะว่ายกระดับมันขึ้นไปในสภาแล้วนะฮะแล้วก็ดันแม่น้ำสามสายสภาสนชนะฮะแล้วก็ทางรัฐวิปรัฐบาลรับมือเอาปัญหาเนี่ยเข้าไปในเวทีที่หวังจะสร้างความยั่งยืนในการให้ไปฝึกกันในโรงเรียน แต่ภาพที่แท้จริงก็คือว่าความรู้อีกด้านหนึ่งที่ในประเทศที่เขาเดินผ่านการเสียชีวิตแบบเรา ไม่ต้องพูดถึงรถชนกันนะแบบที่กรณีหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันนะ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เดี๋ยวยังไงไม่ถูกเนี่ยคุณหมอแก้ให้ได้นะ อันนี้เราได้ clinician มาช่วยแล้วผม orthopedist หมอกระดูก ก็ เรียนว่า ตั้งแต่ปี สี่สิบสองเนี่ยมีงานวิจัย Class A Class A นี่หมายความว่าทั้งความเชื่อมั่นก็สูงความแม่นตรงก็ดีนะฮะในอเมริกาว่า เมื่อมนุษย์เราหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันในนอกโรงพยาบาล เขาใช้คำว่าพระเจ้าได้ให้โอกาสนะฮะ แปลว่าคนจะเป็นผู้ใหญ่หรือเด็กนะฮะ หรือคนขาวคนดำ คนไทยคนต่างชาตินะฮะ คนอาเซียนคนชายหรือหญิงก็ตามเนี่ย คลื่นไฟฟ้าหัวใจที่เคยเต้นปกตินะฮะ ที่เป็นคลื่นที่เราเคยเห็นปกติ ถ้าเป็นทางหมอเรียกว่า พี คิว อาร์ เอส wave เนี่ย จำนวนหนึ่งมันจะพลิกกลับมาเป็นคลื่น วี เอฟ เดี๋ยวอาจารย์คงเล่าให้ละเอียดนะฮะ จังหวะเนี้ยฮะ งานวิจัยบอกว่าถ้าปั๊มหัวใจได้ถูกวิธีนะครับ แล้วมีใครพาเอาเครื่องเนี่ย ไอ้เจ้า เอ อี ดี มันก็ตกหัวใจให้ทันเวลาที่เหมาะสมเนี่ย งานวิจัยยืนยันว่าตัวเลขแห่งการฟื้นคืนกลับมาเนี่ยมันค่อยๆเปลี่ยนจาก ห้าเปอร์เซ็นต์ ขยับสูงขึ้นเรื่อยๆ พอถึงปี สี่แปด ญี่ปุ่นก็ลงมือแข่งกับอเมริกาในการติดตั้งเครื่องดังกล่าวนะ ต้องเรียนว่าฮะว่าสิ่งที่ผมรู้สึกได้ถึงความจำเป็นเรื่องนี้ ผมรู้สึกได้ตั้งแต่ผมหมอกระดูกอยู่ที่อุดรนะ ตั้งแต่ปี สี่ห้า สี่สอง อเมริกาประกาศเรื่องนี้ สี่สาม สี่สี่ บริษัท Hewlett Packard ซึ่งเป็นผู้ผลิต เอ อี ดี ต้นๆของของโลก
ในละครนะคะ
ครับ
การแสดงของกรีนมีเหมือนกันค่ะ
เรื่องของอะไรฮะตอนนี้
อย่างเช่นอ่าเราจมน้ำอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเราแบบหายแบบมีการแบบเหมือนในเรื่องเราเป็นลมอะไรอย่างเงี้ยค่ะหายใจไม่ออกอะไรเงี้ยก็จะมีฉากที่แบบว่าต้องมีการปั๊มหัวใจซึ่งตอนนั้นที่ที่แสดงเนี่ยก็ไม่รู้หรอกว่าถูกหรือไม่ถูกเราก็ใช้ใช่เราก็ใช้ความที่คนตรงนั้นนะบอกว่าปั๊มอย่างนี้นะจากที่เราเคยเห็นอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ไม่ไม่ได้แบบถูกร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่รู้ด้วยซ้ำแล้วที่สำคัญคือออกมาทางสื่อเป็นภาพที่ทุกคนเด็กทุกคนครอบครัวทุกคนดูละครเสพละครอยู่ก็ความถูกต้องมีไหมไม่สามารถบอกได้
ครับ ครับ คือแล้วแต่ผู้กำกับเขาบอก ครับ อืม
อืมค่ะก็เลยเป็นเป็นอะไรที่พอกี้ได้มีโอกาสมางานนี้และได้มารู้จักเรื่องของ ซี พี อาร์ ได้เลยแล้วก็เอ่อรู้เรื่อง ซี พี อาร์ แล้วก็ได้ได้เจอเครื่อง เอ อี ดี อันเนี้ยค่ะก็จริงก็ไม่เคยรู้มาก่อนคือเราเคยเรียนเมื่อตอนเด็กๆเนาะการปั๊มก็ปั๊มปกติตอนนั้นก็เด็กมากๆซึ่งก็พอเทคโนโลยีมันมีอะไรที่พัฒนามากขึ้นก็มาเจอเครื่องนี้ค่ะพอมาเจอเครื่องนี้ปุ๊บมันมีอะไรที่ทำให้เราซึ่งไม่ได้มีความรู้ทางด้านการแพทย์หรือว่าเบสิกพื้นฐานเรื่องการปั๊มหัวใจหรือการช่วยเหลือคนเลยกับพอได้มาเจอเครื่องนี้มันง่ายแล้วก็มีวิธีการบอกที่ชัดเจนคนธรรมดาทั่วไปที่ไม่ใช่แค่กรีนคนทั่วไปที่อาจจะไม่ได้มีการศึกษาที่สูงมากก็สามารถที่จะช่วยเหลือคนได้จบปหกปสี่ก็สามารถทำได้เหมือนกัน
ครับ อืมนะครับ เมื่อกี้แอบเห็นน้องกรีนได้ลองลองลองฝึกซ้อมไปด้วย นี่ถามถามนิดนึงก่อนว่าโดยโดยจากที่เราได้ฟังอาจารย์หมอที่พูดเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ
รวมไปถึงเมื่อกี้ได้ลองฝึกซ้อมเนี่ย น้องกรีนคิดว่าเอ่อคนในปัจจุบันเนี่ยโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่อย่างอย่างน้องกรีนหรือว่าคนที่ที่เอ่อเป็นแฟนๆที่เราชมละครอยู่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหนต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้ครับ
คิดว่ามันจำเป็นมานานมากนะคะนานมากๆแล้วอะแต่ว่าทำไมถึงไม่ได้ไม่ได้มองเล็งเล็งเห็นในสิ่งความสำคัญตรงนี้เพราะว่าจริงๆอันดับแรกเนี่ยเรื่องการช่วยเหลือคนเอ่อการช่วยเหลือคนคือสิ่งสำคัญของทุกๆคนอยู่แล้วไม่ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่รักของเรามันคือมันคือจิตใจของคนที่ต้องช่วยเหลือกันและกันเวลาเราขับรถไปเราเจอคนแบบรถชนหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราไม่ลงไปช่วยเขาเพราะ คนสมัยนี้เริ่มเห็นแก่ตัวกันมากขึ้น เริ่มเริ่มใส่ใจตัวเองมากกว่าที่จะใส่ใจคนอื่น กิ๊กก็เลยรู้สึกว่าสำคัญอันดับแรกคือเรื่องของความคิด ถ้าความคิดดีและกล้าที่จะช่วยเหลือ แล้วที่สำคัญบวกกับมีเทคโนโลยีที่ดีแบบนี้ ความกล้าความมั่นใจก็จะมากขึ้นค่ะ ก็จะทำให้คนแบบแล้วแล้วเรามีการประชาสัมพันธ์ที่แน่นขนาดเนี้ย คนก็จะยิ่งกล้า แล้วกี้เป็นคนหนึ่งที่เป็นเหมือนคนของประชาชนของสังคม ถ้าเราเป็นแบบอย่างที่ดีให้เขาได้ แล้วเราเราไม่ได้อายุมากมายเราก็ยังยังยังเป็นเหมือนเยาวชนคนหนึ่งที่ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นทุกๆคนก็ทำได้เหมือนกัน
เคยบอกว่าเคยเล่นละครแล้วก็มีการปั๊มหัวใจเมื่อกี้ที่ลองฝึกดูเหมือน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 ในละครที่เราทำไหม
ใช่ค่ะ ไม่เหมือนเลยค่ะ
ไม่เหมือนเลยเหรอฮะ
<laughs> พอพูดเสียงแบบสูงมากว่าไม่เหมือนเลยค่ะ บอกว่าพอได้ทำจริงๆอ่ะยากยากเหมือนกันแต่ไม่ยากเกินความสามารถที่ทุกคนจะทำได้ค่ะมนุษย์ทุกคนทำได้จริงๆแต่ขอให้มีการฝึกก่อนมีการมีการได้เรียนรู้จริงๆก่อนกับกับผู้เชี่ยวชาญกับมืออาชีพถึงจะสามารถทำได้ค่ะ
ครับ จริงๆก็ประชาสัมพันธ์กับพี่สื่อมวลชนว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้ของเราฮะอาจารย์เราก็จะเอาทางผู้ผลิตละครครับน้องกรีนผู้ผลิตภาพยนตร์ผู้ผลิตรายการทีวีครับ
ค่ะ ค่ะ
นำมาเรียนรู้เรื่องการ First Aid นะฮะไม่แน่ว่าเดี๋ยวผู้กำกับเรื่องต่อไปของน้องกรีนเนี่ยอาจจะบอกว่าเอ้ยเรียนกับสพชมาแล้วก็ได้นะฮะ
อื มค่ะ แต่กินจะบอกว่าในในกองละครนะคะคือคือเราทำงานอย่างเงี้ยค่อนข้างจะเหนื่อยเหมือนคนแบบไถนาเลยถ้าถ้าเปรียบเทียบนะจริงๆเพราะว่าเราเจอแดดเจอเจออากาศค่อนข้างร้อนเจอฝนเจอฟ้าเจออะไรแบบเนี้ยค่ะคือถ้าถ้าถ้าเปรียบเทียบก็คือเหมือนคนทำงานกรรมกรคนหนึ่งเลยแหละแล้วมีโอกาสที่เคยสื่อมวลชนเข้าไปในกองถ่ายแล้วก็มีเป็นลมเป็นแล้งกันอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบต้องพากันหาน้ำหาคือมันมันอึดอัดมันแออัดกันไปหมดอะไรเงี้ยค่ะแล้วตอนนั้นพอเหมือนมีอาการเกิดขึ้นไม่มีใครทำอะไรได้ทุกคนตีเป็นวงกรอบใหญ่มากแล้วก็ปล่อยให้เขานอนอยู่ตรงนั้นแหละแล้วก็แบบรอให้คนมาช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันก็เป็นการที่แบบไม่มีใครมีความรู้พื้นฐานตรงนี้เลยจริงๆก็น่าเสียดายที่ช่วงนั้นเป็นแบบนั้นไป
แต่ดูงานหนักนะฮะ ครับ เรียกว่านอกนอกจากนำไปใช้เพื่อถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนแล้วเนี่ย
ค่ะ
คือเอาไปดูแลกันเองก็ก็ก็ควรจะต้องทำด้วยถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
โอ้โห นี่ทีนี้ฮะอาจารย์อาจารย์วันอย่างที่บอกว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันแม่นะครับแล้วก็บอกว่าเมื่อกี้อาจารย์บอกว่า เอ ดี เนี่ยจะไปติดตั้งตามพื้นที่เสี่ยงพื้นที่ท่องเที่ยวพื้นที่ห่างไกลนี่ถามท่านอาจารย์ชัยวุฒินิดนึงครับว่าอย่างการที่พาคุณแม่นะอย่างคุณแม่ผมก็หกสิบกว่าแล้วนะครับหกสิบกว่าแล้วแล้วก็อย่างคนที่สูงอายุแบบนี้ครับอย่างการนั่งรถนานๆนั่งรถทัวร์นานๆไปเที่ยวกันก็ดีหรือว่าบางท่านแข็งแกร่งมากครับพาคุณแม่ขึ้นภูกระดึงอะไรอย่างเงี้ยฮะอาจารย์แบบนี้เนี่ยมันมันมันเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดภาวะหัวใจวายหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันได้มากน้อยแค่ไหนครับ
ก็ความจริงอยากจะแบ่งเป็นสองส่วนนะฮะคือหนึ่งเนี่ยเรื่องของการประเมินเพื่อหาความเสี่ยงนะฮะอย่างที่บอกว่าหลายคนคิดว่าตัวเองแข็งแรงแต่ว่าไม่เคยตรวจสุขภาพความจริงก็จะมีโรคหัวใจซ่อนอยู่ ก็เป็นโอกาสที่ดีฮะก่อนพาคุณแม่ไปเที่ยวพาคุณแม่ไปตรวจร่างกายประจำปีซะก่อน <laughs> นะฮะดูซิมีไขมันมีเบาหวานไหมครับมีโรคหัวใจไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ ความจริงอันหนึ่งที่ส่งเสริมคือเรื่องสูบบุหรี่เนี่ยอันนี้อาจคงไม่ทำนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นจะต้องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจไว้ก่อนนะครับ คุณหมอที่ที่ใกล้บ้านก็น่าจะดูได้และแนะนำว่าอาจจะต้องทำอัลตราซาวด์หัวใจเพื่อดูกล้ามเนื้อหัวใจ อันนี้เป็นปัจจัยเสี่ยงที่บอกเลยว่าถ้าเป็นอย่าไปไหนเลย
เองเนี่ยนะฮะ
ครับ
โอกาสรอดแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปั๊มแล้วก็ตะโกนบอกกู้ชีพ แล้วก็รอกู้ชีพมานะฮะในญี่ปุ่นนะยังไม่นับเราเลยนะในญี่ปุ่น
ครับ
รอด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ คือกว่าจะมาจะฝ่าไฟแดงจะอะไรมาหน่อยนะ ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าปั๊มแล้วก็ลอกบอกกู้ชีพพร้อม แล้วตัวเองก็มีเครื่องอยู่ใกล้นะฮะขึ้นเป็น สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ตัวเลขนี้ค่อยๆหนีขึ้นเรื่อยๆนะฮะจาก สามสิบหก สามสิบแปด พอยิ่งมีเครื่องกระจายมากขึ้น แล้วก็มีการฝึกมากเท่าไหร่เนี่ยญี่ปุ่นก็หนีตัวเลขนี้ขึ้นไปใกล้ ห้าสิบ ขึ้นเรื่อยๆ ทั้งขายทั้งแจกนะฮะจะไม่รู้จะขายเยอะหรือแจกเยอะ
แล้วของ เอ่อ ของ ของคุณบิ๊กนี่อย่างเครื่อง Defib ก็ ก็นำไปใช้ใน ใน ในสถานการณ์จริงก็หลายครั้งอยู่ใช่ไหมคุณบิ๊กครับ
ครับครับผมก็จริงๆเอ่อในสถานการณ์จริงเนี่ยเราก็วันนั้นไม่ได้เป็นความตั้งใจนะฮะแต่ว่าเป็นเหตุบังเอิญมากกว่า
ครับ ครับ
นะฮะเอ่อมีสองมีสองงานเลย
ครับ
มีสองงานเลยงานแรกเนี่ยอ่าเขาขอมาว่าอยากจะได้เครื่อง เอ อี ดีไป support ในงานมาราธอนนะฮะ
ครับ อ๋อในงานมาราธอนครับ
อ่าในงานมาราธอนอันนั้นคือจอมบึงมาราธอน
อืม
นะครับงานจอมบึงมาราธอนเนี่ยอ่าเป็นงานอ่าแข่งขันการวิ่งเนาะการวิ่งระยะยาวนะครับวิ่งระยะยาวก็อ่าปรากฏว่าเราเอาเครื่องไป support ประมาณ สิบ เครื่องนะฮะติดตั้งตามจุดต่างๆ แล้วก็มีคุณกรันนะได้ทำการ training กับอาอาสาสมัครผู้ช่วยเหลือนะครับก่อนถึงวันวิ่งจริงนะครับก่อนหน้านี้หนึ่งวันเนาะอ่าเราก็ทำการ training กัน พอทีนี้ก่อนวันอ่าวันจริงเข้ามาแล้วเนี่ยผมก็วันนั้นรู้สึกว่าอยู่ในห้างเนาะผมไม่ได้ไปวิ่งมาราธอนด้วยอยู่ดีๆก็มีข้อความขึ้นมาบอกว่าเครื่อง เอ อี ดี ของคุณบิ๊กได้ใช้งานแล้ว
ครับ
ผมตกใจเลย ผมบอกว่าเฮ้ยไอ้ใช้งานแล้วนั่นมันจริงหรือเปล่าของจริงหรือเปล่าเขาบอกว่าใช่มีเอ่อผู้ชายใช่ไหมฮะเป็นเป็นนักวิ่งผู้ชายนะอายุประมาณยี่สิบเท่าไหร่ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
นักวิ่งครับ เอ่อนัก นักวิ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับ
ยี่สิบเจ็ดนะฮะอ่าวิ่งก่อนถึงเส้นชัยใช่ไหมฮะ
อีกนิดเดียวจะถึงแล้วฮะอาจารย์
อ่า
วิ่ง วิ่งมาได้สี่สิบสอง
ก่อนถึงเส้นชัย
กิโลกว่าแล้วครับ
สี่สิบสอง กิโลนะฮะก่อนถึงเส้นชัยเนี่ยก็ล้มลงไปนะฮะแล้วก็หัวใจหยุดเต้นนะครับหยุดหายใจนะครับก็ทันทีฮะอาสาสมัครแล้วก็พร้อมทีมแพทย์นะครับ
ครับ ครับ
รีบวิ่งเอาเครื่อง เอ อี ดี เข้าไปใช้อ่าปรากฏว่ากระตุกขึ้นมาใช้หนึ่งช็อคใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
หนึ่งช็อคแล้วก็ฟื้นขึ้นมานะฮะวันนั้นก็เป็นปรากฏการณ์ที่เอ่อผมก็ตกใจนะแล้วก็ดีใจไปในตัวนะครับว่าเฮ้ยไอสิ่งที่เรามอบให้นะหรือว่าที่เราไป support เนี่ยมันใช้งานได้จริงแล้วก็ช่วยชีวิตคนมาจริงๆนะฮะ
คือต้อง ต้องเสริมต้องขออนุญาตเสริมคุณบิ๊กว่าเพราะเนื่องจากวันนั้นอยู่ในเหตุการณ์ว่าหลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ฮะอาจารย์ทำให้งานวิ่งงานปั่นจักรยาน
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งกำลังบูมมากในประเทศไทยเนี่ยนะครับ ตื่นตัว นะครับ บอกว่าเอ้ยต่อไปนี้จัดงานวิ่งจัดงานอีเวนต์เนี่ยจะต้องมีเครื่องพวกนี้เข้าไป standby รองรับเหตุการณ์เหล่านี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ แล้วก็ยังมีเอ่อเหตุการณ์ที่หลีเป๊ะอย่างที่
ที่หลีเป๊ะอีกหนึ่งที่อาจารย์อนุชาเล่าเมื่อสักครู่นี้ฮะ
ใช่ที่ที่ท่านเลขาเรียนเอ่อเบื้องต้นไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็วันนั้นก็ตกใจเหมือนกัน เพราะว่ากำลังเตรียมการมอบอ่าเครื่อง
ครับ
เอ อี ดี แต่ว่าเราก็อยู่อีกที่หนึ่งเนาะ
ครับ
อ่าเสร็จแล้วก็กำลังเตรียมของเตรียมอะไรอยู่ ก็มีโทรศัพท์เข้ามาเหมือนกัน ขอ เอ อี ดี ด่วน
ครับ
ผมก็ตกใจ เฮ้ย จะรีบมอบขนาดนั้นเลยเหรอ นะฮะ อ่า จริงๆแล้วเขาบอกว่า
ยังไม่ถึงกำหนดการเลยนะ
ยังไม่ถึงกำหนดการนะฮะ อีกสักประมาณเกือบเกือบ
ป้ายเป้ยยังไม่ได้เตรียมเลย
ยังไม่ได้เตรียมฮะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งได้นะ เอ่อ เขาบอกว่าของจริงของจริงนะ
ครับผม
ผมก็ตกใจของจริง เอ่อ ตอนนั้นเนี่ยผม ผมไม่คิดอะไรละ ผมคิดว่าเฮ้ย วันนี้เราจะได้เป็นคนที่เข้าไปช่วยจริงๆ อ่า ไม่ใช่ในแง่คนขายของนะฮะ อันนี้เรา เราพูดถึงว่าผมมี experience โดยตรง เป็น เป็น เป็นประชาชนจริงๆนะฮะ เราก็ได้รับโทรศัพท์มา ผมก็บอกว่าโอเค เดี๋ยวผมจะรีบเอาเข้าไปนะฮะ ทีนี้ผมก็อยู่ที่โรงแรมนะฮะ ตะโกนขอความช่วยเหลือ
ครับ
แน่นอนผมบอกว่า อ่า มีคนหมดสติหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้นนะครับ อ่า ผมต้องการรถด่วนไปที่ศูนย์อนามัยที่
ครับ
อ่า หลีเป๊ะนะครับ อ่า เขาก็มีชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาเนาะ อ่า ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ
ครับ
อ่า เขาก็บอกว่ากระโดดขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ อ่า ผมก็ไม่คิดอะไร ไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์เร็วขนาดนั้นมาก่อนเหมือนกัน ก็เอาเครื่อง เอ อี ดี เนี่ยแหละนะ กระโดดขึ้นมอเตอร์ไซค์ไป
ครับ
แล้วก็นั่งไปจนถึง อ่า ศูนย์อนามัย
ครับ
โอ้โห ตอนนั้นรู้สึกว่ามันเหมือนในหนังเลย
คือวันนั้นวันนั้นวันนั้นผม
เหมือนเป็น เหมือนเป็นพระเอกอะ
คือวันนั้นผมจะปั๊มหัวใจเองฮะ แล้วผมลองผมรู้สึกว่าคุณบิ๊กไปไกลผมมาไปนานมากครับผมปั๊มอยู่นานมาก
อ่า ผมก็บอกว่า เออ ขับเร็วๆนะ พอเราไปถึงเราก็บอกว่า เอ อี ดี มาแล้วครับ อ่า เหมือนกับตอนที่เราไปเทรนนิ่งเลย
ครับ
ตอนนั้นเรารู้สึกอย่างเดียวเหมือน เออ เราเป็น เป็น เออ เป็นพระเอกหนังอะแค่นั้นแหละนะฮะได้
ครับ อาจารย์อาจารย์ผมใส่พิ้วเองด้วยนะฮะ
นี่เป็นการนำส่งโดยบริษัทเลยนะ
นะฮะ
ครับผม
นำส่งถึงตัวแล้วก็ได้ใช้จริงนะฮะ อ่า ครับผม
ก็ก็ก็ดีฮะอาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมอาจารย์
ไม่ก็เมื่อกี้ตกไปครับว่าในญี่ปุ่นเองก็ list list การแข่งมาราธอนเป็นอันดับต้นๆนะ
ครับ ครับ
นั้นมาราธอนบอสตันมาราธอนโตเกียวมาราธอนเนี่ย incident ของการเจอหัวใจหยุดเต้นประจำพี่ แล้วก็ปั๊มกันรอดด้วย
อืมฮะ
ก็ ต้องถามอาจารย์แล้วกลุ่มนี้เขาเหมือนจะปั๊มรอดง่ายด้วยหรือเปล่า ใช่ไหมถ้าถ้านับกันแล้ว
คือถ้าอายุอายุอายุน้อยนี่โอกาสที่จะรอดน้อย
อ่าอา อายุน้อยร่างกายแข็งแรงนะครับ
ครับ
เพราะมีเวลาส่วนมากเวลาวิ่งมากๆนะสูญเสียเกลือแร่แล้วก็บางทีหัวใจเต้นเร็วแล้วกระตุ้นให้เอ่อกระแสไฟฟ้ามันรวนอันนี้ถ้าเราได้กระตุกหัวใจสักครั้งหนึ่งก็จะกลับมาได้อย่างรวดเร็วครับ
แสดงว่าคนทุกกลุ่มเนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยง เมื่อกี้คุณวิกบอกว่าตอนงานจอมบึงมาราธอนใช่ไหมครับ งานที่หลีเป๊ะ
ครับ
ผมยังค่อนข้างหวั่นใจคุณวิก เพราะว่าทั้งสองงานนี้ผมอยู่ด้วยทั้งทั้งสองงานเลยนะฮะ
แต่ว่าวันนี้น่าจะปลอดภัยเรามีสิบกว่าเครื่อง
วันนี้เรามอบวันนี้เราเราเรามอบป้ายไปแล้วนะฮะ
นะฮะแล้วก็มอบไปแล้วนะฮะ
มอบไปแล้วนะครับผม ยังไม่ต้องแกะใช้หวังว่าคงยังไม่ต้องแกะใช้นะถามน้องกรีนดีกว่าครับ คือเอ่อน้องกรีนวันวันพรุ่งนี้มีโปรแกรมพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนไหมฮะ
พรุ่งนี้กินกับคุณแม่มีงานคู่กันค่ะ
มีงานคู่กันนะครับจัดจัดที่เป็นสถานที่สาธารณะด้วยถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะในห้างค่ะ
อ่าในห้างห้างสรรพสินค้านี่
ห้างสรรพสินค้าค่ะ
ตอนแต่ต่อไปนี้นะฮะน้องกรีนเวลาเดินที่ห้างตามห้างเนี่ยแทนที่จะมองหาป้ายตู้ เอ ที เอ็ม ก็ดีห้องน้ำก็ดีนี่ต้องมองหาป้าย เอ อี ดี ด้วยนะฮะนะครับผมแล้วก็เมื่อกี้เนี่ยน้องกรีนได้ลองไปฝึกซ้อมครับอาจารย์
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆผมถามน้องกรีนนิดนึงกล้าที่จะทำ ซี พี อาร์ ไหมครับ
สำหรับตอนนี้นะคะที่กินได้สัมผัสแล้วกินกล้าค่ะกินบอกเลยว่ากินมั่นใจที่จะทำจริงๆแต่ณตอนนั้นเนี่ยต้องบอกเลยว่าสติต้องอยู่ครบมากเพราะว่าเราไม่เคยคือกินไม่เคยฝึกเรื่องการช่วยเหลือคนหรือว่าเราอยู่ในอาสามูลนิธิต่างๆเราไม่เคยมาก่อนแต่ว่าถ้ามีสถานการณ์อย่างนั้นจริงๆกินพร้อมที่จะช่วยมีเครื่องกินก็พร้อมที่จะช่วยและมั่นใจมากขึ้นเพราะเครื่องเรามั่นใจในตัวเครื่องอยู่แล้วว่าสามารถช่วยได้แน่นอนแล้วแล้วกระตุกได้แน่นอนอืมหนูก็เลยรู้สึกว่าหนูมั่นใจค่ะอืม
ครับ ครับ อาจารย์มีอะไรจะเสริมไหมฮะ
มีใครในห้องนี้มั่นใจว่าตัวเองจะช่วยได้บ้างยกมือขึ้นครับ
โอ้โหนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเทสนะอาจารย์เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดว่าหลังหลังหลังงานนี้จะให้มาลองปั๊มดูแต่น้องกรีนครับ
มีไหมครับ
ค่ะ
ถ้าบอกว่าเมื่อกี้บอกว่ามั่นใจ
ค่ะ
ถ้าให้ลองเอ่อลองปั๊มโชว์สมมติเราจำลองสถานการณ์เนี่ยกล้าไหมครับ
กล้าสิคะ
อ่าถ้ากล้านะครับเดี๋ยวทีมงานผมขออนุญาตขอหุ่นหุ่นขึ้นมาตั้งหนึ่งตัวครับวันนี้น้องกรีนของเราจะได้ลองทำ ซี พี อาร์ ให้อาจารย์ดูด้วยนะครับเมื่อกี้ฝึกซ้อมไปแล้วนะครับแต่ว่าเป็นการฝึกซ้อมครั้งแรกอ่าครับไหนจะมีผู้ช่วยด้วยนะครับ
ได้เลยค่ะ ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ระหว่างที่เตรียมนะจะเรียนว่าแปลว่าไม่ได้เป็นเฉพาะเครื่องครับมันรวมทั้งหุ่น
ครับ
รวมทั้งครูสอน
ค่ะ
เรายังมีถ้าเราจะกระตุก เอ อี ดี ทั่วไทยนะให้กระตุกหัวใจทั้งแผ่นดินนี่นะฮะมันหมายความว่าเราก็ต้องหาหุ่นหาคนสอนให้ทั่วแผ่นดินเหมือนกันนะครับอันนี้เป็นโจทย์ที่อาจารย์ต้องรีบผลิตลูกศิษย์ที่สอนได้เยอะๆเลยนะฮะกระจายทั่วไทยประมาณนั้นเชิญ
นะครับอ่ะตอนนี้นะครับเดี๋ยวเราจะจำลองสถานการณ์แต่ว่า
ค่ะ ขออนุญาต
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องกรีนของผมหน่อยฮะโดยทั่วไปนะครับปกติแล้วนะเวลาที่มีใครก็ตามที่ล้มหมดสติลงนะครับก็จะต้องมีอย่างแรกเลยฮะคือต้องมีคนที่อยู่ใกล้ไปพบเหตุและจะมีทีมงานของเรานะครับจำลองสถานการณ์ดูว่าเมื่อพบคนที่หมดสติครับอาจารย์แล้วจะต้องทำขั้นตอนยังไงบ้างครับตอนนี้เชิญทีมงานครับ
ก่อนอื่นนะคะ เราดูสถานที่ให้ปลอดภัยก่อนนะคะ ถ้าแน่ใจว่าสถานที่นั้นปลอดภัยแล้วนะคะ เข้าไปถึงคุกเข่าข้างศพเขานะคะ ลุกเรียกนะคะ โดยตบที่ไหล่คุณคะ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 นะคะ ให้ดูการตอบสนองนะคะ ไม่ตอบสนองแล้วให้ขอความช่วยเหลือ ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วย มีคนหมดสติไม่หายใจช่วยโทรหนึ่งหกหกเก้านะคะ แล้วก็
ได้ครับได้ครับเดี๋ยวโทรให้นะครับ
นะคะโทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยนะคะ น้องคะ เดี๋ยวขอ เอ อี ดี มาด้วยนะคะ เใกล้ๆเนี้ยค่ะ
ได้ครับ อ่าเดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวน้องกินน้องกินไปเอาเครื่อง เอ อี ดี ให้หน่อยครับ น้องกินเอาเครื่อง เอ อี ดี ด้วยครับอ่า
ผู้ช่วยค่ะได้เลยค่ะ
ไม่หายใจ
นะครับ ตอนนี้ครับเอ่อหนึ่งหกหกเก้านะครับ มีผู้ป่วยหมดสตินะครับ ไม่หายใจนะครับ
เครื่องมาแล้วค่ะ
อ่าตอนนี้กำลังปั๊มหัวใจอยู่นะครับ นะครับ ใช่ครับเอ่อที่โรงแรมสุโกศลครับ ห้องประชุมครับ เบอร์โทรกลับผมเบอร์นี้ครับ ตอนนี้มีเครื่อง เอ อี ดี ครับกำลังหยิบมาใช้งานครับ
เครื่อง เอ อี ดี มาแล้ว
ครับครับรอรถกู้ชีพอยู่นะครับ
รีบขอความช่วยเหลือ ถอดเสื้อออกจากบริเวณหน้าอกผู้ป่วย นำซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออกจากการบรรจุเครื่อง เอ อี ดี
อย่างที่คุณ
ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรด
มิสเตอร์เจียนฟังโกบอกแล้วนะฮะว่าแม้ว่าคุณเจียนฟังโกจะ speak English นะครับ แต่ เอ อี ดี speak Thai แล้วนะฮะ
ลอกแผ่นอิเล็กโทรดออกจากแท่งสีฟ้า
นะครับทุกเครื่องนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวขายให้อาเซียนถ้าพูดลาวได้เลย
ฉีกซองบรรจุแผ่นอิเล็กโทรดออก แปะแผ่นอิเล็กโทรดบนหน้าอกผู้ป่วยตามรูป
นะครับคนหนึ่งจะปั๊มหัวใจรอนะครับ อีกคนหนึ่งก็แปะ
ปิดอุปกรณ์รบกวนทางไฟฟ้า ตรวจสอบแผ่นอิเล็กโทรด ปิดอุปกรณ์รบกวนทางไฟฟ้า ตรวจกำลังปิดเครื่อง
นะครับ ตอนนี้เราเราใช้อุปกรณ์จริงเลยนะครับ ในการที่จะนำมาแสดงสาธิตให้ดูในครั้งนี้นะครับ
รีบขอความช่วยเหลือ กำลังวิเคราะห์การเต้นของหัวใจ ห้ามสัมผัสตัวผู้ป่วย
เพิ่งสัมผัสตัวผู้ป่วยนะคะทุกคน ถอยออกห่างก่อนนะคะ
ถอยห่างจากผู้ป่วย แนะนำให้ทำการช็อค เครื่องกำลังทำการชาร์จ กดปุ่มช็อคที่กระพริบเพื่อกระตุ้นหัวใจ
ถอยห่าง ค่ะถอยห่างก่อนจะทำการช็อกแล้วนะคะ
กดปุ่มช็อคที่ทำการกระตุ้นหัวใจครั้งที่หนึ่งสำเร็จ สามารถสัมผัสตัวผู้ป่วยได้
ตอน
เริ่มทำ ซี พีอาร์ทันที
ตอนนี้ทีมงานของผมเหนื่อยแล้วครับ น้องกรีนครับ เปลี่ยนกันปั๊มหน่อยครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องกินมาเปลี่ยนปั๊มหน่อยนะคะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ เปลี่ยนเลยค่ะ
ทำ ซี พี อาร์ ต่อไป
เป็นที่มั่นใจนะครับว่าละครเรื่องต่อไปนะครับ ปั๊มหัวใจไม่ผิดแน่นอนนะครับ
สามสิบวินาที ทำ ซี พี อาร์ ต่อไป ทำ ซี พี อาร์ ต่อไปอีกหนึ่งนาทีสามสิบวินาที
โอเคครับ ขอเสียงปรบมือให้กับน้องกรีนของเราหน่อยครับ
ต้องต้องเรียนว่า เครื่อง Algotech ตัวนี้นะฮะ การแนะนำและการบอกจนกระทั่งถึงการให้ช็อคเนี่ยสั้น เครื่องรุ่นต้นๆเนี่ยนะฮะ เยิ้มฮะ เยิ้ม กว่าจะบอกแกะเครื่อง กว่าจะติด กว่าจะ ไอ analytic อันนี้นะฮะ กว่าจะได้ช็อคนี่หืมเราแบบระทึกมากเลยว่ามันทำไมนานจัง แต่ว่าดูเหมือนทางนี้จะใส่ให้มันเร่งในการบอกนะฮะ แล้วก็น่าจะมีเวลาของการวิเคราะห์สั้นกว่าเครื่องอื่น ใช่ไหม ลองลองย้ำตรงนี้หน่อย
ครับเอ่อจริงๆแล้วก็อย่างที่มิสเตอร์จานฟาเกอร์ได้ได้กล่าวไปตอนเปิดงานนะครับ ก็อย่างที่แกว่าเครื่อง เอ อี ดี ข้อสำคัญเลยก็คือมันจะต้องใช้งานได้รวดเร็วนะครับ แล้วก็อย่างที่คุณหมอท่านเลขาธิการได้กล่าวไว้ว่าความรวดเร็วในการใช้งานอุปกรณ์เครื่อง เอ อี ดี เนี่ยมันเป็นอันดับหนึ่งนะฮะที่จะต้องคำนึงถึงนะครับ เพราะฉะนั้นตัวระบบการชาร์จกระแสไฟฟ้าก่อนที่จะช็อคเนี่ยจะต้องทำให้ได้ไวมากๆนะฮะบริษัทของเราก็มีอุปกรณ์นะครับที่สามารถที่จะชาร์จไฟก่อนที่จะกระตุ้นหัวใจคนไข้ได้เพียง สี่ วินาที ซึ่งสามารถที่จะปล่อยกระแสไฟฟ้าได้เร็วมากนะฮะครับผม
May, may I ask uh, Mister Uh, Glenn
เกียร์ฟังโก้ครับ
Ken Fago,
ครับ
do you have any incident that your A E D misinterpretation before?
Um,
Sorry.
what, uh, what, uh, sorry, what?
I mean that uh, when your machine try to interpret, to use this uh, A E D, do you have any incident in after to sell this kind of A E D around the world and found that it misinterpret?
No, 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 no.
Yeah.
We, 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 we save many, many lives, but, uh, the, the product is very reliable, very solid.
Yeah.
The, the product could, uh, respond, uh, every time. We didn't have any, any, any kind of problems, uh, during the, during the rescue. In the case we have a problem, someone can make a mistake, or maybe they can press the, the,
Ah.
the green button instead of the red button.
Wow.
It could happen. It happened, but, uh, uh, our technician, our engineers can check the unit, because we inside the, the A D, we, we have like a, a black box, uh, something like that, like in the, in the airplanes.
Yeah.
So nobody can, uh, okay, in, in the case that there is a, a mistake or something wrong, we can, uh, analyze, uh, and, uh, give the, the right, uh, answer, technical answer, what happened during the, during the rescue. This is very, very important because, uh, the, we can, uh, show and confirm that our product, uh, is, uh, working very, very well.
Thank you very much.
Okay.
คือต้องการเรียนที่สาธารณะว่าว่าเครื่องนี้ถ้าเราคิดจะทำเรื่องเครื่องนี้ในเมืองไทยขออภัยที่ต้องพูดตรงๆนะฮะ keyword เมื่อกี้ฮะคือหัวใจ ผมเชื่อว่าอาจารย์ชัยวุฒิคงเคยรีวิวว่า AED ที่กระจายไปทั่วโลกเนี่ยมันเริ่มมีรายงานความผิดพลาดบ้างหรือยังนะฮะอันนี้ก็เป็นโจทย์ที่เราต้องติดตามให้ดี แต่เท่าที่ฟังมาจากฝั่งอเมริกากับฝั่งยุโรปเนี่ยเขาก็พยายามยืนยันว่ามันไม่ใช่เป็นความผิดพลาดจากเครื่องที่ถูก test มาตรฐานกันมานะฮะก็ confirm ซ้ำอีกที
เรียกได้ว่าเมื่อกี้เนี่ยน้องกรีนเอ่อได้ลองลองลองใช้เครื่องแล้วเป็นยังไงบ้างครับน้องกรีน
ไม่ยากนะคะเพราะว่าตัวเครื่องบอกทุกอย่างหมดเลยในหน้าจออันนี้คือจุดเด่นของเขาเลยค่ะแล้วก็มีภาษาไทยซึ่งเหมาะกับคนไทยอยู่แล้วอะ
คือคือจะบอกว่าเครื่องคือเราปั๊มหัวใจไปแล้วเราก็ฟังตามที่มันบอกรวมไปถึงดูภาพใช่ไหมครับน้องกรีน
ก็ง่าย ใช่ค่ะ ใช่ค่ะแต่ว่าแค่แค่เพียงว่าเราจะต้องเหมือนสัมพันธ์กับคนที่ทำอีกคนหนึ่งด้วยคือไม่ใช่แค่ตัวเราคนเดียวและที่สำคัญคือคนรอบข้างที่มุงดูเราต้องมีอากาศหายใจให้เขาด้วยเพราะฉะนั้นจะไม่ใช่แค่ทำเป็นแค่เครื่องรู้จักเครื่องอย่างเดียวแต่เราต้องรู้จักที่เราต้องฝึกก่อนมาก่อนด้วยค่ะอืม
เพราะฉะนั้นเป็นคำถามสุดท้ายที่จะถามครับอยากให้ทุกท่านเนี่ยนะครับเชิญชวนนะครับให้กับพี่น้องประชาชนเนี่ยได้เข้ามาเรียนรู้นะครับเรื่องของการปั๊มหัวใจ ซี พี อาร์ รวมไปถึงเรื่องของการใช้ AED นะครับเริ่มจากท่านอาจารย์ชัยวุฒิก่อนแล้วกันครับ
ก็ในฐานะอาจารย์แพทย์นะผมก็ให้คำมั่นว่าจะฝึกแพทย์ให้ดีที่สุดนะและให้มีจิตสาธารณะที่จะไปช่วยประชาชนในที่ที่เขาจบไปด้วย ส่วนอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องการอบรมประชาชน ซึ่งอาสาสมัครฉุกเฉินชุมชนตอนนี้เราก็วันอาทิตย์นี้ก็จะมีอีกเป็นรุ่นที่สิบแล้วก็ go on ไปเรื่อยๆก็พร้อมครับ แล้วก็คิดว่าหลายๆภาคส่วนก็ต้องมีความตระหนักรู้ถึงเหตุการณ์ใกล้ตัวพวกนี้นะครับ พวกเราก็ช่วยๆกันโดยเฉพาะสื่อมวลชนนะครับ ขอบคุณครับ
อาจารย์วิชาครับ
เราเราจะให้กำลังใจอาจารย์ชัยวุฒิด้วยการส่งสักชุดหนึ่งเป็นนักเรียนรุ่นดาราสวยๆทั้งหมดเลยนะไปเรียน <laughs> อันนี้อันนี้ก็เชียร์นะ
กินก็น้องบอกน้องน้องกรีนมันต้องมาเรียนคอร์สเต็มหนึ่งวันกับท่านอาจารย์ชัยวุฒิที่วชิระพยาบาลนะฮะ
ค่ะ
แล้วได้ใบ certify
กำลังคิดอยู่เลยค่ะอยากไปมากเลยค่ะ
ครับผม จะเป็นดารารุ่นต้นๆแล้วที่ได้ใบ certify ครับ
โอ้ดีมากเลย
ครับก็เรียนให้ว่าอาจารย์คุณวิกก็ตามใครก็ตามที่มาคุยกับผมผมก็บอกว่าถ้าใครมาช่วงนี้ผมอยากเชียร์ให้ธีมของคำว่าการเตรียมพร้อมรับหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันเนี่ยนะฮะด้วยการที่สามารถ ซี พี อาร์ ทั่วไทยพร้อมกับเครื่อง อี ดี กระตุกหัวใจทั้งแผ่นดินคือเป้าหมายที่เราจะเดินหน้ากันไปครับ
ครับผมครับเชิญคุณธนภาคครับคุณวิกครับ
ครับเอ่อจริงๆก็ในนามบริษัท แอลโคเทค จำกัดนะครับ ก็เอ่อเราไม่พูดถึงแต่การการขายเนาะ อ่าอย่างที่ผมบอกว่าผมเอ่อมีประสบการณ์โดยตรงนะครับแล้วผมก็เห็นความสำคัญจริงๆนะครับอ่าทุกวันนี้เนี่ยเราได้อ่าทำการ training หรือว่าให้ความรู้กับภาคประชาชนรวมถึงบริษัทเอกชนและอ่า ภาครัฐเองนะครับโดยบริษัทก็จะมีทีมงานนะฮะเข้าไปให้ความรู้แม้กระทั่งว่าเขาอาจจะไม่ได้เป็นลูกค้าเรานะฮะแต่เราก็มองเล็งเห็นว่าเออมันจะดีกับเขานะฮะถ้าเขารู้วิธีการช่วยเหลือชีวิตนะครับแล้วก็ใช้เครื่อง เอ อี ดี เป็นนะครับเผื่อว่าภายภาคหน้าจะได้ไปเจอเครื่อง เอ อี ดี ข้างนอกนะในสถานที่สาธารณะแล้วนำมาใช้ได้นะครับก็เช่นกันครับ ส่วนของภาครัฐเองหรือเอกชนเองถ้าฝั่งไหนต้องการ support หรือว่าความช่วยเหลือจากเรานะครับหรือว่าเส้นงานมาราธอนเองก็ตามนะฮะเราก็สามารถที่จะ นำเครื่องเราไป support ได้นะฮะกับงานนั้นๆได้เสมอนะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณคุณบิ๊กครับสุดท้ายครับพี่น้องกรีนครับฝากอะไรเชิญชวนพี่น้องประชาชนนิดนึงครับ
ด้วยด้วยการที่กรีนเป็นคนของสังคมอยู่แล้วนะคะก็แล้วก็เป็นคนที่น่าจะอยู่ในโลกของโซเชียลต้องอยู่ในวนเวียนอยู่กับเรื่องตรงนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้โซเชียลให้เป็นประโยชน์ก็คือการเผยแพร่ตรงนี้ค่ะผ่านโซเชียลไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี เอย Twitter อะไรก็ตามซึ่งคนก็จะติดตามตรงนี้ตลอดเวลาและที่สำคัญกรีนมองว่าถ้าเกิดสมมติกรีนเป็นตัวอย่างที่ดีคือกรีนได้มีโอกาสไปเรียนและฝึกฝนและเรามีการไลฟ์มีการโชว์ทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องไม่ใช่เรื่องยากเลยกรีนว่าจะต้องมีคนทำตามและอยากจะช่วยเหลือคนมากขึ้นนะคะ
ได้นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับท่านอาจารย์ทุกท่านที่ร่วมเสวนานะครับร่วมงานกับเราในวันนี้นะครับขอเสียงปรบมือกับทุกท่านอีกครั้งครับอาจารย์เชิญครับ
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะเชียร์ให้สุโกศลติดเครื่องนี้ด้วยนะฮะ ขอบคุณครับ
เจ้าเจ้าหน้าที่ฮะ <laughs> นะครับนะครับก็ขอขอบพระคุณนะครับทุกท่านในวันนี้ครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งกับทุกท่านครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้ทุกท่านตอนนี้ครับยืนถ่ายภาพนะครับด้านหน้าครับอาจารย์ร่วมกันนิดนึงครับ